ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกคนบุญพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดถึงสิบสองเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าในบรรดาคนซึ่งเกิดจากผู้หญิงนั้น ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมา แต่ว่าผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ก็ยังใหญ่กว่ายอห์นอีก และตั้งแต่สมัยยอห์นผู้ให้บัพติศมา ถึงทุกวันนี้แผ่นดินสวรรค์ก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรง และพวกที่รุนแรงพยายามชิงเอาให้ได้ โฮเชยาบทที่สี่ข้อหก ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ เพราะเจ้าเองปฏิเสธความรู้ เราก็ปฏิเสธเจ้าไม่ให้เป็นปุโรหิตของเรา เพราะเจ้าลืมธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเจ้า เราเองก็จะลืมพงศ์พันธุ์ของเจ้าด้วย ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ถึงข้อห้า จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกัน จะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย
คุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะที่มาอย่างเราในเช้าวันนี้ในหัวข้อที่บอกว่าพระกิตติคุณที่สมบูรณ์หรือว่าชัดเจนนะคะไม่ใช่ว่าเราเชื่อพระเจ้าแต่เราก็ไม่ได้ชัดเจนในการดำเนินชีวิตในความรู้ในความเข้าใจในความรักของพระเจ้าในการปฏิบัติต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็การประพฤติของเราจึงไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ดำเนินชีวิตตามพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงแล้วก็ชัดเจนด้วยดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระองค์เราจะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าอย่างชัดเจนได้ก็เมื่อเราเข้าใจอย่างชัดเจนเรามีความเชื่อที่มั่นอกมั่นใจ ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งก็บอกกับเราความเชื่อคือความมั่นใจ เรามั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราเรามั่นใจว่าความเชื่อของเราเนี่ยเป็นความเชื่อที่ที่เป็นพระกิตติคุณที่สมบูรณ์แบบก็เป็นเส้นทางที่เที่ยงแท้แต่องค์เดียวก็คือมีพระเจ้า องค์เดียวในชีวิตของเราแล้วชีวิตของเราก็เปิดใจในการที่จะดำเนินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชีวิตของเราแต่ละวี่แต่ละวันเมื่อเราฟังท่านนักทูตแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการที่เราให้ความสำคัญกับการนมัสการทุกคนจะต้องมีและทุกคนก็จะต้องดำเนินชีวิตมีใจกตัญญูรู้จักพระคุณรู้จักขอบคุณนมัสการนั่นเป็นชีวิตของเรานะที่เราจะมีพระวิญญาณของพระเจ้าเอ่อล้นเต็มล้นเปี่ยมล้นนะเราจะมีชีวิตที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราอย่างชัดเจนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการนมัสการจึงไม่ใช่การแสวงหาความรู้สึกที่ดีๆแต่เป็นการที่เราแยกแยะหลายสิ่งหลายอย่างชัดเจนเราจะไม่นมัสการอะไรก็ได้เราต้องชัดเจนเราต้องดำเนินชีวิตสมกับที่พระเจ้าได้ทรงมาไถ่เราจริงๆพระองค์ก็มาไถ่แบบชัดเจนไม่ได้มาเล่นๆนะคะพระองค์มาจริงทำจริงและพระองค์ก็ชัดเจนมากไถ่ก็คือไถ่ตายก็คือตายฟื้นก็คือฟื้นเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยซ้ำเพื่อจะให้เรารู้ชัดเจนว่านี่คือพระราชกิจของพระเจ้าที่มาทำแทนมนุษย์ก็คือมายกบาปแล้วก็พระกิตติคุณของพระเจ้านี่มาเป็นแพ็กเกจนะคะพระเจ้าเสด็จเข้ามาในโลกนี้แสดงความรักที่ชัดเจนเราจำเป็นจะต้องชัดเจนกับพระเจ้าด้วยไม่ใช่ดำเนินชีวิตแบบไม่เข้าใจสับสนเบลอๆหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ให้เกียรติไม่สนใจพระเจ้าก็เป็นเหตุให้เราเบลอได้เป็นเหตุให้เราสับสนได้พระเจ้าไม่ได้เลือกเราให้เป็นคนนับถือศาสนาไม่ใช่อะไรก็เอาหมดเราจำเป็นจะต้องชัดเจนว่าเรามีพระเจ้าองค์เดียวนี่คือสิ่งที่พระกิตติคุณที่สมบูรณ์ให้กับเราตรีเอกานุภาพก็ชัดเจนนะพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อพระคำของพระเจ้าก็เชื่อจริงๆเชื่ออย่างชัดเจนแล้วก็ให้ชัดเจนพูดได้ถ้าเราไม่มีความรู้ที่ชัดเจนไม่มั่นใจแน่เราจะทำอะไรก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้เราใส่ใจสนใจในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราปงมาให้ด้วยชีวิตขอให้เราใส่ใจสนใจในพระเจ้าหรือว่าสนใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะกลับสู่สภาพดีเพื่อเราจะเป็นคนที่พระเจ้าเรียกให้เราเป็นหมายสำคัญของพระองค์เพื่อเราจะเป็นผู้ที่จะถือไม้ผลัดหรือจะประกาศพระกิตติคุณออกไปช่วยผู้คนมากมายนี่คือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้ดำเนินชีวิตอย่างชัดเจนเราเป็นคนที่ได้รับการไถ่แล้วเราเป็นคนที่ได้รับการช่วยเหลือทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายกายภาพให้เราสนใจหรือว่าหิวกระหายเหมือนที่ในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเรื่องมิติสวรรค์เนี่ยเรื่องของพระเจ้าเนี่ยเราจะต้องแย่งชิงเอาอย่างรุนแรงหมายถึงว่าความเชื่อของเราต้องชัดเจนเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในความเชื่อของเราแนวความคิดของเราเราพุ่งตรงไปที่ไหนถ้าเราให้ความสำคัญกับชีวิตเราจะต้องให้ความสำคัญกับพระกิตติคุณที่สมบูรณ์นี่คือแนวความคิดของเราที่จะต้องออกจากแนวความคิดเพียงอยู่รอดเท่านั้นไม่ใช่เรามีความรอดเรารอดแล้ว เราจะไม่มีแนวความคิดว่าเราจะต้องอยู่รอดคำว่าอยู่รอดเท่านั้นก็คือเราสนใจตัวเองเท่านั้นเราไม่ได้สนใจพระกิตติคุณไม่สนใจแผนการแผนงานของพระเจ้าและเราก็ไม่ได้ห่วงใยผู้คนมากมายที่จะตกนรกหรือว่าที่จะมีชีวิตที่อยู่ภายใต้การควบคุมของมารซาตานแนวความคิดของเราก็จะเป็นแนวความคิดที่เรารอดคนอื่นก็ต้องรอด นี่คือพระกิตติคุณที่สมบูรณ์แบบที่พระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของผู้เชื่อดำเนินไปแล้วก็ดำเนินชีวิตที่มีพระเจ้าแล้วก็บอกข่าวดีเป็นพรรับพระพรเพื่อจะเป็นพรทุกคนท่องได้ก็ขอให้เป็นตามที่เราท่องหรือเป็นตามที่เราพูดบางคนก็มาติดอยู่ตรงที่ว่าขอให้ฉันเนี่ยไม่ทำบาปเรื่องนั้นเรื่องนี้การที่เรามีชีวิตอยู่รอดเราก็เพียงแต่ขอให้เรารอดไปวันๆ <laughs> มาอธิษฐานเพียงแต่ว่าให้เรารอดพ้นจากสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่จริงๆแล้วการที่เราจะทำบาปหรือไม่ทำบาปนั้นมันขึ้นอยู่กับการที่เราตัดสินใจการใช้สิทธิ์การที่เราเลือกเราตัดสินใจเลิกเมื่อไหร่เราก็จะเลิกได้ทันทีพระเจ้าจะสนับสนุนเราเราอย่าไปขอร้องที่จะให้แต่พระเจ้าช่วยเรื่องความบาปนะคะเราโตแล้วเราจะต้องไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเราจะต้องขึ้นมาอยู่อีกระดับที่เป็นหัวไม่ใช่เป็นหางเราจะต้องให้มารเนี่ยหรือว่าให้ความบาปเนี่ยมันล่วงพลับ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  ล่วงพรึบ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  <laughs> เมื่อเราเชื่อฟังพระกิตติคุณเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าหลายคนโอ้ยพงเจ้าค่ะช่วยลูกด้วยทำไมลูกจะผ่านเรื่องนี้เรื่องกิเลสตัณหาเรื่องบุหรี่เรื่องเหล้าเรื่องอะไรโอ้มันเป็นเรื่องของเด็กเด็กๆเท่านั้นแหละที่ขอให้พ่อแม่ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เมื่อเราเติบโตแล้วเราจำเป็นจะต้องเป็นนักต่อสู้เราจะต้องเป็นคนเลือกตัดสินใจเองว่าเราจะทำหรือไม่ทำพระเจ้าให้สิทธิ์กับเราพระเจ้าให้ให้เราเลือกเห็นไหมอาดัมเอวาพระเจ้าอยู่ในส่วนนั้นแหละแต่พระเจ้าให้เขาเลือกเองถ้าเขาเลือกไม่ทำพระเจ้าก็จะให้กำลังแต่ถ้าเขาเลือกเชื่อฟังอีกฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็ได้สิทธิ์นั้นแหละวันนี้เราใช้สิทธิ์ให้ชัดเจนให้เราเป็นคนที่เชื่อพระกิตติคุณที่ชัดเจนว่าเราจะเลือกอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรือเลือกอยู่ฝ่ายมารเราจะเลือกติดตามพระเจ้าหรือเราจะเลือกติดตามมารหรือติดตามโลกก็ขอให้เราชัดเจนเราอยากจะเป็นหัวหรืออยากจะเป็นหางก็ให้มันชัดเจนถ้าอยากจะเป็นหัวก็ต้องติดสนิทกับพระเจ้าเหมือนที่เราอ่านเราได้ฟังพระวจนะในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ข้อห้าต้องติดสนิทไม่มีทางอื่น ถ้าเราไม่ติดสนิทกับกิ่งไม่ได้ติดสนิทกับเถาเราเกิดผลไม่ได้จริงๆ เพราะเถานี้ก็มาจากรากที่เกิดมาแล้วก็มีมีเถาแล้วก็มีกิ่ง ที่ปลูกไว้อยู่ในชีวิตของเราเราต้องติดสนิทกับพระเจ้าถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าเรื่องการที่เราเลิกบาปเนี่ยไม่ต้องไปขอร้องหรอกพระเจ้าช่วยเราอยู่แล้ว ขอให้เราแค่ตัดสินใจอย่าร้องไห้ แต่ขอให้เราตัดสินใจบางอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเชื่อฟัง เราก็จะหลุดได้ออกจากบาปได้อย่างส สบายๆนะคะ พระเจ้ามีฤทธิ์เดชมากกว่าที่เราขอและคิดได้ นี่เป็นส่วนของเราในการที่จะเลือกในการที่จะตัดสินใจว่าเราจะตามใคร เราจะตามบาปหรือเราจะตามพระเจ้า เราจะตามมารหรือเราจะตามพระเยซูคริสต์หรือพระกิตติคุณของพระเยซูที่บอกข่าวดีกับเราทุกวี่ทุกวัน เป็นส่วนของเรา อย่าเข้าใจผิดนะ บางคนก็รอแต่ให้พระเจ้าช่วยเราทุกอย่าง พระเจ้าช่วยเราแล้วที่กางเขนนั้น มีการแลกเปลี่ยนอย่างไม่ธรรมดานะคะ เราโตแล้วทุกวันนี้ฉันไม่ได้ป้อนข้าวลูกนะคะ ทุกวันนี้เขาทานเอง เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เขาเป็นทารกเราต้องป้อน เขาเป็นเด็กเราต้องป้อน แต่เมื่อเขาโตแล้ว เขาใช้สิทธิ์ของเขาทั้งนั้น เขาอยากจะกินอะไร เขาก็จะไปหากินเองด้วยซ้ำไป มีอะไรอยู่ในครัว เขาก็ทำอาหารเองได้ เมื่อก่อนนะไม่ได้ พระเจ้าไม่ได้สร้างเราให้มาเป็นตุ๊กตาไขลานนะคะ พระเจ้าให้สิทธิ์ให้เสียงให้สิทธิอำนาจกับเรา แม้ว่าเราจะอ้างว่าเราเป็นคริสเตียน ถ้าเราวันนี้เราตัดสินใจไม่ได้ฟังพระคำพระเจ้า ไม่ได้เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า ธรรมบัญญัติของพระเจ้า เราก็จะไม่ได้รับพระพร เราจะไม่ได้รับมรดกตามที่พระเจ้าทรงสัญญาพระเจ้าของเราค่อนข้างจะชัดเจน ค่อนข้างจะมีรายละเอียด ทุกวันตื่นขึ้นมาสำรวจตรวจสอบเครื่องจักรกลในร่างกาย <laughs> แล้วก็ฝ่ายวิญญาณของเราให้ดีๆ แล้วเราก็จะไปดีมาดี ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน มันขึ้นอยู่กับเรานี้แหละ ความเป็นความตายเนี่ยขึ้นอยู่กับพระเจ้า การเลือกการตัดสินใจว่าเราจะอยู่ฝ่ายตายหรือฝ่ายเป็นนี่ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ แต่ที่จริงแล้วเรามีสิทธิอำนาจ เมื่อเราใช้สิทธิ์ พระเจ้าให้สิทธิ์กับเราแล้ว พระเจ้าให้สิทธิ์ในการเลือก มันขึ้นอยู่กับการที่เขาตัดสินใจไม่ฟังนี่แหละ แต่เขาฟังมารฟังเพื่อน ฟังสังคมในโลกนี้เขาเขาทำกัน ก็คือมันการเลือกของเขา ฟังเนื้อหนัง ฟังกิเลสตัณหา แต่วันนี้ถ้าเราฟังพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นส่วนของเรา พระเจ้าจะสนับสนุนเรา แต่เราต้องเชื่อฟังก่อน ถ้าเจ้าเชื่อฟัง พระเจ้าถึงท้าทายเรา พระเจ้าให้เกียรติเราขนาดนั้น ถ้าเจ้าไม่มีการบังคับ ถ้าคือพระเจ้าเนี่ยท้าทายให้เราเลือกเอง สมัครใจเอง ส่วนของเราต้องทำ ส่วนของพระเจ้าแน่นอนพระเจ้าทำอยู่แล้ว ส่วนที่พระเจ้าทำคุณก็ทำไม่ได้ คุณตายไถ่บาปใครไม่ได้ คุณให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ใครไม่ได้ แต่พระเจ้าให้ได้ เหมือนกับลูกทุกวันนี้โตแล้วก็ยังจะมาให้พ่อแม่ป้อน แม่เคี้ยวข้าวให้กินหน่อย ถ้าเป็นสมัยนั้นนะ หรือทำซีรีแลกให้หน่อยนะ ตอนนี้เราทำเองได้แล้ว ตัดสินใจได้แล้ว พระเจ้าจะไม่ทำแทนท่านนะคะ แม้ว่าเราจะหิวข้าวขนาดไหน พ่อแม่ก็คงจะกินแทนท่านไม่ได้ ท่านต้องกินเอง พระเจ้าจะไม่ทำแทนเราจริงๆ ถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจก่อน ไม่ได้เลือก ถ้าเราตัดสินใจฟังพระเจ้าเมื่อไหร่ บาปจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะ ฮาเลลูยา ขึ้นอยู่กับการเลือกการตัดสินใจ บาดแผลจะลึกขนาดไหนพระเจ้าเยียวยารักษาได้พระองค์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐพระองค์เป็นพระเจ้าราฟาของเรา เยโฮวาราฟาพระเจ้าทำส่วนของพระเจ้าเราทำส่วนของเรา และเราจะมีพลังที่จะเดินไปกับพระเจ้าเราจะไม่ให้พระเจ้ารับผิดชอบฝ่ายเดียวเราต้องตรวจสอบชีวิตของเรา เราต้องเช็คดูว่าความเชื่อของเราการเลือกการตัดสินใจของเราเป็นยังไงบ้างเราต้องทำส่วนของเรานะคะและเราก็ตัดสินใจที่จะเดินกับพระเยซูคริสต์หรือพระกิตติคุณที่ชัดเจนได้ เราไม่ได้มาเปลี่ยนศาสนา พระเจ้าต้องการที่จะให้เรามีส่วนร่วมแล้วก็มีความเข้าใจในพระกิตติคุณอย่างลึกซึ้ง จนเราเนี่ยนะคะดำเนินชีวิตตามพระกิตติคุณได้แบบชัดเจนพระเจ้าดึงเราออกจากโลกไม่ใช่ออกไปอยู่สันโดษแต่คำว่าออกจากโลกก็คือพระเจ้าได้ให้ทางเลือกให้เราตัดสินใจว่าเราจะเลือกแบบไหนพระเจ้าไม่ได้เอาเราออกจากโลกใบนี้ถ้ายังไม่ถึงเวลาถ้าพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ก็ขอให้เราที่จะมีชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการแผนงานของพระเจ้าใช้สิทธิ์ในการเป็นลูกของพระเจ้าดำเนินชีวิตเชื่อฟังพระเจ้าเราจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะติดตามพระกิตติคุณขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เราจะถูกเรียกว่าเป็นผู้นำของโลกเป็นผู้นำในบรรยากาศต่างๆแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีตำแหน่งในโลกนี้แต่ว่าเราเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณไงคะเราจะต้องเป็นคนที่กล้าแตกต่างเอาชนะมารให้ได้เอาชนะบาปก็ได้เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆนี่คือความรอดที่พระเจ้าให้กับเรานี่คือพระกิตติคุณที่พระเจ้าให้กับเราคือเราต้องมีส่วนร่วมคือเราต้องเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระกิตติคุณของพระเจ้าทุกวันหรือนะคะทำตามพระเยซูคริสต์ที่พระองค์สอนเราที่พระองค์บอกเรา และเราก็จะเชื่อฟังถ้าเราเชื่อฟังเราจะกินผลดีถ้าเราเชื่อฟังเราก็จะชนะบาปบางทีเราก็มาคิดมากว่าเอ๊ะเราจะหลุดมันได้ยังไงแค่เราตัดสินใจเราจะได้รับการปลดปล่อยเราจะมีพลังด้วยเราจะกำจัดมารได้เราก็จะกำจัดบาปได้ วิญญาณศาสนาจะออกจากเรา เราไม่ได้ถูกเรียกมาเป็นผู้เคร่งศาสนาแต่ถูกเรียกมาดำเนินชีวิตตามพระเยซูผู้ทรงตายไถ่เราต้องชัดเจนความชัดเจนก็จะก็คือใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่ถ้าบอกพระเยซูเป็นพระเจ้าตามพระองค์เลย เอาจริงเอาจังด้วยแล้วเรานั่นแหละจะได้รับสิทธิ์เราจะเห็นพระกิตติคุณที่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นในชีวิตของท่านสำคัญมากๆเราอยู่ในเวลาที่ชัดเจนเชื่อพระเจ้าก็ชัดเจนติดตามพระเจ้าเอาจริงเอาจังการสำแดงก็จะชัดเจนตัวเราจะไม่ต้องเถียงกัน <laughs> บางคนเสียงที่อยู่ในใจเสียงที่อยู่ในวิญญาณทะเลาะกันในตัวตนของเรา วันนี้ก็ขอพระเจ้าถ้าเราชัดเจนกับพระกิตติคุณเราจะให้พระเจ้าเป็นใหญ่เราจะดำเนินชีวิตให้พระวิญญาณเป็นใหญ่พระวิญญาณจะทรงนำท่านนะคะนั่นคือพระวิญญาณก็จะนำพระกิตติคุณเปิดเผยสำแดงถ้อยคำพระวจนะให้เราและเราก็จะชัดเจนกับการติดตามพระเจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตก็มีพลังในการเลือกการตัดสินใจบางคนเข้าใจผิดว่าพระเจ้าสร้างผู้หญิงมีฮอร์โมนผู้ชายและมันอาจจะมีบ้างที่มีบางส่วนที่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ฮอร์โมนผู้หญิงก็จะเด่น ฮอร์โมนผู้ชายก็จะด้อยลงก็จะมีผสมเข้ามาแบบลักษณะที่ว่าเจือปนให้มันมันมีส่วนที่สมบูรณ์นั่นแหละให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ผู้ชายก็เหมือนกันเราอย่าไปสับสนว่าพระเจ้าสร้างเราร่างกายเป็นผู้หญิงแต่ข้างในเราเป็นผู้ชายหรือร่างกายของเราเป็นผู้ชายแต่ข้างในเราเป็นผู้หญิงไม่ใช่นี่คือปัญหาของโลกนี้นะสับสนจนขนาดไม่รู้ความจริงวันนี้เมื่อเรารู้ความจริงแล้วเราต้องเดินตามพระกิตติคุณปลดปล่อยตัวเองให้ชัดเจนว่าชายก็คือชายหญิงก็คือหญิง คริสเตียนต้องชัดเจนนะคะพระสิริภายในที่พระเจ้าให้กับเราต้องชัดเจนด้วยถ้าเราคลุมเครือมันก็จะมีผลที่เราเลือกเราตัดสินใจอย่าสับสนว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างร่างกายหญิงแต่ใส่วิญญาณผู้ชายไม่ใช่ <laughs> เราจึงเห็นคนมากมายกำลังอยู่ในบรรยากาศนี้นี่เขาเรียกว่าไม่ชัดเจนดำเนินชีวิตสับสนคริสเตียนต้องชัดเจนนะคะต่อต้านการโกหกของมนุษย์ต่อต้านการโกหกของมารซาตานคริสเตียนต้องติดตามพระกิตติคุณต้องติดตามพระคำของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างโลกนี้พระเจ้าก็บอกว่าพระองค์สร้างยังไงแบบไหนอย่างไรมีคริสเตียนเท่านั้นแหละที่มีความเชื่อที่เป็นจริงก็คือเชื่อพระกิตติคุณที่สมบูรณ์เชื่อพระคัมภีร์ แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เขายังยอมจำนนเลย เมื่อเขาเชื่อพระกิตติคุณอย่าทำเพราะคนอื่นเขาทำกันแล้วเราก็มามีเหตุผลมาต่อต้านพระคำคนข้างนอกเขาไม่ได้ทำตามพระคำนะคะ แต่สำหรับชีวิตของเราแม้แต่คริสเตียนบางคนที่ไม่ได้รับการเปิดเผยสำแดงเนี่ยเขาก็ยังทำตามตัวเขาเองทำตามเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไงคะ แต่เราจะต้องทำตามพระวจนะเราจะต้องทำตามพระคำของพระเจ้าเราจะไม่มีเหตุผลของคนนั้นคนนี้แบบนั้นแบบนี้เราจึงให้ความสำคัญให้คนที่เป็นผู้ที่จะให้คำปรึกษาเราเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนกับพระกิตติคุณด้วยเขาจะต้องเป็นแบบอย่างในเรื่องการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าด้วยไม่ใช่ใครก็ได้มาให้คำปรึกษากับเราเป็นเหตุให้เราเนี่ยใช้เหตุผลเหมือนเขาเพราะนั้นพระเจ้าจึงท้าทายให้เราติดตามพระกิตติคุณติดตามพระเจ้าไม่ได้ติดตามเหตุผลของมนุษย์คนหนึ่งคนใด อย่าติดตามคนที่ไม่ได้ให้วิญญาณกับพระเจ้านะบางคนไปติดตามคนที่ให้วิญญาณกับผีให้วิญญาณกับโลกให้วิญญาณกับอะไรก็ไม่ทราบวันนี้เราต้องคิดใหม่ทำใหม่เราต้องติดตามพระกิตติคุณอย่าติดตามคนดังเมื่อก่อนเนี่ยฉันเนี่ยชอบใครร้องเพลงเพราะๆใครเป็นดาราดังๆนะทุกวันนี้หลายคนก็เป็นแต่วันนี้ฉันติดตามพระเยซูดังที่สุดแล้วก็มั่นคงที่สุดนะสุดยอดที่สุดมันก็ทำให้เราเนี่ยนะคะได้รับการปลดปล่อยขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะติดตามพระกิตติคุณติดตามพระเยซูคริสต์ เวลาหมดหมดเวลาขออำลาท่านผู้ฟังค่ะแต่พระบิดาเจ้าอวยพรพระกิตติคุณอวยพรที่เราจะชัดเจนในการติดตามพระเยซูคริสต์หรือพระกิตติคุณที่สมบูรณ์แบบขอพระเจ้าช่วยพี่น้องที่ถ่อมใจแล้วก็ศึกษาแล้วก็ยอมรับพระกิตติคุณแล้วชีวิตของเขาจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แล้วก็มีชีวิตที่มีพลังมีการเลือกมีการตัดสินใจที่เราจะชนะโดยพระคุณความรักของพระเจ้าขึ้นอยู่กับสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเราพระฉายาของพระเจ้าที่พระองค์บอกว่าเราต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวพระเจ้าให้สิทธิ์กับเรา ในการที่จะชนะโลกชนะมารชนะบาปขอพระเจ้าเจิมเราขอพระเจ้าช่วยเราอวยพรเราให้กำลังกับพี่น้องทุกท่าน ในการดำเนินชีวิตในการโอปรงจากขารับใช้ในการปฏิบัติขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราอวยพรเราในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมน
ครับเจ้าอวยพร
พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ